นี่คือประเพณีใส่ขันดอกอินทขิลที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นการทำพิธีสักการะบูชาเสาหลักเมืองอินทขิลนั่นเองค่ะ รวมถึงวิญญาณของคนเมืองเหนือและบรรพบุรุษค่ะ เชื่อว่าบ้านเมืองจะพ้นภัยพิบัติ และมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น ในวันประกอบพิธีจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ขันน้ำขมิ้นใส่ส้มป่อยค่ะ แล้วก็ใส่พานทำการสรงน้ำเพื่อสักการะบูชาสำหรับด้านความเป็นมานั้นนะคะ มีตำนานเล่าว่าเดิมเสาอินทขิลเป็นเสาหลักที่อยู่บนสวรรค์ พระอินทร์สั่งให้กุมภัณฑ์สองตนนำมาตั้งไว้ในเมืองนพบุรี หรือว่าเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เพื่อบันดาลโชคลาภและป้องกันภัย ต่อมาผู้คนกระทำการอันเป็นการไม่ให้ความเคารพต่างๆนานา กุมภัณฑ์ไม่พอใจจึงหามกลับเมืองสวรรค์ค่ะ เมื่อชาวเมืองเดือดร้อนก็ไปขอพระอินทร์อีก คราวนี้พระอินทร์แนะนำชาวเมืองก่อเอง โดยให้หล่ออ่างขางหรือว่ากระทะขนาดใหญ่ค่ะ แล้วให้หล่อรูปคนให้ได้ร้อยเอ็ดเจ็ดภาษา คือผู้คนนานาชาติพันธุ์ค่ะ หล่อรูปสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช้างม้า วัวควาย เป็ดไก่ หนูหมาแพะแกะกวางลิง รวมทั้งปลาปูหอยกุ้งจระเข้ มังกรด้วยค่ะ ตลอดจนตะขาบ แมลงป่อง ลงใส่ในอ่างขาง จากนั้นให้ขุดดินฝังอ่างขางนั้น ลึกลงดินถึงเก้าศอก แล้วก่อรูปเสาอินทขิลบนดินนั้นค่ะ เพื่อไว้เป็นที่สักการะบูชาแก่ชาวเมือง เมื่อได้รับคำแนะนำเช่นนั้น ชาวเมืองจึงพากันสร้างเสาอินทขิลขึ้นใหม่ แล้วกระทำการสักการะบูชาเป็นประจำทุกปีค่ะ ในช่วงต่อกันระหว่างเดือนแปดกับเดือนเก้า หรือที่เรียกกันว่าเดือนแปดเข้า เดือนเก้าออก โดยที่การบูชาจะเน้นใช้ดอกไม้วางบนขันค่ะ ก็คือพานดอกไม้ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าใส่ขันดอกนั่นเองค่ะ